ทนายแม่พบเบาะแสเพิ่มสงสัยแตงโมถูกขวดไวน์ทุบหัวหรือเปล่า สวัสดีครับคุณผู้ชมยังมีอีกหลายประเด็นนะครับที่สังคมยังคาใจไม่น้อยกับการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดานะครับที่พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์จนถึงตอนนี้นะครับก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่จนกระทั่งนะครับเมื่อวันที่ แปด มีนาคมนี้นะครับทนายกฤษณะทนายของแม่แตงโมได้เผยในรายการดราม่าวันนี้ทางช่อง เอช ดี สามสิบ นะครับบางช่วงบางตอนว่าเรื่องขวดไวน์มีคนโทรเข้ามาหาผมบอกว่าให้ไปตรวจดูบริเวณศีรษะเขาบอกว่ามีรอยช้ำคล้ายโดนท้ายขวดไวน์ตีเข้าที่หัวประมาณ เจ็ดถึงแปด ครั้ง ซึ่งทนายกฤษณะนะครับก็บอกว่าผมพยายามถามว่าเขาเป็นใครแต่เขาบอกว่าให้ผมรีบไปดูและให้ผมไปดูศพว่ามีรอยช้ำไหมซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปดูเพราะผมเพิ่งเข้ามาดูในคดีนี้นะครับแต่ผมก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณไทยซึ่งคุณไทยบอกว่าทางด้านซ้ายมีรอยช้ำซึ่งอันนี้ผมยังไม่เห็นหลักฐานนะครับและล่าสุดนะครับทนายยังมีการเปิดเผยในรายการโหนกระแสเพิ่มเติมอีกว่ายังคงสงสัยเรื่องศีรษะนะครับมีรอยช้ำที่คล้ายกับถูกตีตาปิดข้างหนึ่งฟันหักยิ่งทำให้ชาวเน็ตยิ่งสงสัยมากยิ่งขึ้นกับการตายของดาราสาวแตงโมนิดานะครับอยากรู้ว่าวันนั้นเหตุการณ์จริงๆบนเรือก่อนเสียชีวิตแตงโมโดนอะไรกันแน่นะครับเหมือนคดีนี้นะครับยังไม่จบนะครับยังมีอีกหลายประเด็นจริงๆเอาเป็นว่านะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง